ครับสวัสดีครับผมนายจาก TechHangout นะครับวันนี้เรามาอยู่กับการเปิดตัว RS5 ซึ่งเป็น RS รุ่นล่าสุดที่ทาง Audi ได้เอาเข้ามาขายในประเทศไทยมันเป็นรุ่นที่ 5 สมกับชื่อ RS5 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในตระกูล RS นั้นต้องบอกว่าทาง Audi ประเทศไทยนั้นถือว่าลุยตลาดกันอย่างต่อเนื่องจริงๆ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนหน้านี้ก็ยังเปิดตัว RS Q3 ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่ RS5 นะฮะต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แอดมินค่อนข้างชอบมากๆทั้งเรื่องของการออกแบบแล้วก็สมรรถนะของมัน ในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่นำเข้ามาในราคา 5.9 ล้านบาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.9 ลิตรนะครับผม 450 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 แค่ 3.9 วินาทีเท่านั้น มันจะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในเรื่องของการออกแบบต่างๆ นั้นแน่นอนว่าทาง RS5 นั้นจะเป็นบอดี้ที่อิงจากทาง A5 Coupe นะครับผม ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นรถยนต์ที่มีรูปร่างรูปทรงค่อนข้างสวยอยู่แล้ว มีความปราดเปรียวแล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตมากเกินไป ส่วนการตกแต่งของ RS นั้นเราจะมาดูในส่วนของกระจังหน้ากันก่อนเลย แน่นอนว่าเราจะเห็นกระจังหน้าที่เป็นโลโก้แบบสีดำแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัว RS เท่านั้นนะครับ รวมถึงช่อง 3 ขีดช่อง 3 ช่องแบบนี้ครับ เราจะเห็นได้ในพวกตระกูลสปอร์ตหรือว่ารถยนต์ SUPERCAR ของทางค่าย ซึ่งในรุ่นปกติจะไม่มีช่องแบบนี้เข้ามาเป็นการตกแต่งเสริมเข้ามานะฮะ ส่วนตัว RS นี้ก็เป็นแบบ RS5 สีดำเช่นเดียวกัน กระจังหน้าแบบ Black Edition สวยงามนะครับผมถือว่า ในตระกูล RS แต่มันออกแบบได้ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะ ส่วนตัวค่อนข้างชอบในหลาย ๆ รุ่นเลยนะฮะ ส่วนช่องดักลมต่างๆ นั้นก็เป็นช่องจริงนะครับผมสามารถคำนวณเรื่องของ Aerodynamic ได้ดียิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นทั่วไปนะฮะ นี่ก็เป็นช่องการตกแต่งออกแบบหลักๆนะครับ มีช่องดักลมของจริงอยู่ตรงนี้ รวมถึงช่องรีดอากาศด้านข้างตรงนี้เข้ามาด้วย ส่วนตรงนี้เป็นที่อยู่ของเซ็นเซอร์ ซึ่งจริงๆในตัวเมืองนอกอะมันจะเป็นระบบเรดาร์ช่วยในเรื่องของ Adaptive Cruise Control แต่เสียดายว่าในไทยนั้นต้องทำราคานิดนึง อาจจะให้ฟีเจอร์ไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่นักนะครับ ในส่วนของไฟหน้านั้นก็มีความเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับตัว A5 ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED แล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าเป็นแบบเป็นช่องๆนะครับคอยหลบหลีกไฟด้านหน้ารถได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็มีการตกแต่งอันนี้นะครับเป็นเหมือนช่องดักลมด้านข้างก็สวยให้สวยแล้วกันอาจจะไม่ได้เป็นช่องจริงอะไรสักเท่าไหร่นะครับที่ดูตอนนี้ไม่แน่ใจว่าไม่ได้เป็นช่องจริงครับเป็นการตกแต่งซะมากกว่าให้มันมีความแตกต่างจากตัว A5 Coupe เล็กน้อยละกัน แต่รูปทรงไฟหน้าอะไรนั้นก็ยังเป็นโคมที่เป็นตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ นี่ในส่วนของกระจังหน้าหรือว่าลิ้นด้านล่างก็มีการตกแต่งเป็นแบบ black นะครับผมสีดำสวยงามเลยพร้อมกับช่องข้างล่างนี้ก็ช่วยรีดอากาศให้มันดียิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นปกติ ทำให้การออกแบบในด้านหน้าส่วน ตัวนั้นค่อนข้างชอบครับเมื่อเทียบกับ A5 ตัว Black Edition ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นดูให้สมกับเป็นชื่อ RS ได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันดีกว่า ในด้านข้างตัวนี้ครับเราจะเห็นว่า หลักๆเลยคือตัวล้อนี่มาดูนะครับตัวล้อเนี่ยถือว่ามีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับขนาด 20 นิ้ว แล้วก็เป็นการออกแบบสีดำทั้งหมดนะครับลวดลายเส้นสายสวยงามมากๆก็ถือว่าเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ 20 นิ้วถือว่ากำลังเต็มซุ้มล้อได้พอดี แล้วก็มีช่องว่างที่แบบว่าเอ้ยอันนี้ลงตัวนะครับฟิตต่างๆได้ค่อนข้างเป๊ะพอสมควรเลย แล้วก็มีเบรกคาลิเปอร์สีแดงนะครับเขียนว่า RS พร้อมกับจานเบรกขนาดใหญ่มีรูระบายอากาศต่างๆ อันนี้ถือว่าจัดเต็มมากๆ และเมื่อมองขึ้นมาอีกนะครับ เราจะเห็นว่าตรงแบชด้านข้างนี้เขียนว่า RS5 นะครับสีดำก็จะแตกต่างจากตัว S-Line ปกตินะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างสวยนะ ส่วนสีเทาเนี่ยที่เราเห็นจะเป็นสีเทา Nardo Grey นะครับผมเป็นสีเทาแบบนมๆนะคะก็เป็นสีที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมแล้วกันในยุคสมัยนี้นะครับ การตกแต่งก็ยังคงเป็นความสีดำทั้งหมดนะครับผมนี่กระจกมองข้างสีดำต่างๆ และที่สำคัญว่า Audi RS5 ในรุ่นนี้มีการใส่ Blind Spot มาเข้ามาให้แล้ว เอ้ย ถือว่าเป็น Audi ไม่กี่รุ่นที่ใส่เข้ามาให้รวมถึงมีพวกระบบ Active Safety ต่างๆ ใส่เข้ามาให้เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ถือว่าจัดเต็มพอสมควรเลย เนี่ยครับเส้นสายต่างๆนั้นก็มันคือ A5 Coupe นั่นแหละ แต่มีการตกแต่งให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นทั้งชายด้านล่าง ที่มีเส้นสายสีดำเสริมเข้ามาแบบนี้นะครับ ถือว่าทำให้ตัวรถนั้น ดูมีเส้นสายดูเป็น aerodynamic มีมัดกล้ามมากยิ่งขึ้นแล้วกัน แล้วก็หลังคานะครับเป็นจุดแตกต่าง ในรุ่นปกติจริงๆ ก็มีหลังคา panoramic เข้ามาอยู่แล้ว แต่นี้ก็เป็นการทำสีดำให้มันเต็มมากขึ้นนะครับ ที่แตกต่างจากตัว A5 Coupe ในรหัส Black Edition ของมันนะฮะ นี่ก็ข้างๆก็เป็นประมาณนี้ละกันสำหรับตัว RS5 ถือว่าเป็นรถที่รูปทรงสวยอยู่แล้วนะครับ และยิ่งมาใส่ชุดแต่งแบบ RS แบบนี้ทำให้มันลงตัวแบบสวยงามของตัว RS อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล 7 หรือว่า 5 ก็ถือว่าลงตัวจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับผม นี่ด้านหลังเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีการตกแต่งสีดำแบบเยอะมากเลยนะครับ นี่ ทั้งเรื่องของชายด้านล่างนะครับ ตัวโลโก้สีดำ สปอยเลอร์สีดำนะครับผมแบชสีดำเนี่ยเอ้ยถือว่าทำให้ตัวรถภาพรวมมันดูแบบเฮ้ยสปอร์ตอะดูแรงอะมันจะแตกต่างจากตัว A5 แบบชัดเจนเลย นะครับไฟท้ายต่างๆโลโก้ Audi สีดำที่เอกลักษณ์เฉพาะ RS แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมชุดชายด้านล่างสีดำเงาแบบนี้นะครับแต่ไม่เห็นมีพวก diffuser อะไรใส่เข้ามานะครับอาจจะมีการคิดคำนวณในเรื่องของการระบายอากาศหรือรีดอากาศไว้อยู่แล้วนะครับเลยไม่จำเป็นต้องใส่ diffuser เข้ามาแต่ก็เป็นการตกแต่งที่ค่อนข้างสวยนะเนี่ย นี่แล้วก็ท่อไอเสียขนาดใหญ่นะครับผมเป็น black ceramic แบบนี้ แน่นอนว่าเรื่องของเสียงทาง RS5 นั้นหรือว่าตระกูล RS เรื่องของเสียงนั้นไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมพร้อมกับไฟทับทิมแล้วก็การตกแต่งตรงนี้นะครับผมทั้งหมดเลย แล้วก็ไฟท้ายเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันนิดนึงนะ คือตัวไฟท้ายนะครับเราจะเห็นว่ามันมีการออกแบบที่ค่อนข้างสวย แน่นอนว่ารูปทรงอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับผมไฟก็คล้ายๆกับตัว A5 Coupe แล้วกันแต่จะมีการเสริมแบบคล้ายๆกับช่องดักลมอยู่ด้านข้างตรงนี้แต่อันนี้เป็นการตกแต่งนะครับผมให้มันดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมให้มันดูแตกต่างจากรุ่นปกติแล้วกันก็สมกับชื่อตระกูล RS5 นั่นเองครับก่อนที่เราจะไปดูภายในนั้นเดี๋ยวให้ดูห้องสัมภาระกันนิดนึงจริงๆมันก็คือห้องสัมภาระเดียวกับตัว A5 Coupe นะครับผมความจุประมาณ 410 ลิตรนะครับถือว่ากว้างพอสมควรเนี่ยลองเอื้อมให้ดูเนี่ยนี่คือสุดเลยประมาณนี้เลยนะครับถือว่าเป็นสัมภาระที่กว้างพอสมควรสามารถดึงเชือกตรงนี้เก็บของหิ้วอะไรได้นะครับแล้วก็สามารถ ดึงพับเบาะหลังได้ด้วยนะเนี่ยเอ้ยอันนี้ถือว่าโอเคเลยแล้วก็แน่นอนว่าแม้จะเป็น RS แต่ก็ยังคงใส่ล้ออะไหล่เข้ามาให้อันนี้ถือว่าดีเพราะว่าในรุ่น Q3 RS นั้นหรือว่า RSQ3 อ่ะมันจะไม่มีล้ออะไหล่มาให้แล้วนะครับเพื่อทำน้ำหนักให้มันเบาขึ้นแต่ตัวนี้ก็ยังคงใจดีใส่เข้ามาให้อยู่นะครับผมถือว่า โอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารกันดีกว่าว่ามันมีการตกแต่งอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ RS5 คันนี้ นี่เข้ามาในห้องโดยสารแล้วนะครับ นี่ จริงๆพื้นที่การนั่งก็จะเหมือนตัว A5 Coupe ที่แอดมินได้รีวิวไปในบทความนะครับผมทั้งเรื่องของการนั่งต่างๆนั้นไม่ได้แตกต่างกันมากนัก รวมถึงตัวเบาะจริงๆก็เป็นเบาะที่เป็นทรงเดียวกันกับตัว A5 Coupe เลยไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากนักเพราะว่าเป็นเบาะ Bucket Seat อยู่แล้วนะครับ ในการตกแต่งที่มันจะแตกต่างกับรุ่นปกติอย่างน้อยก็คือเป็นเรื่องของพวกด้ายแดงตามพวงมาลัยหรือว่าตามเกียร์ต่างๆแล้วก็ตัวเข็มขัดนะครับ เข็มขัดก็จะมีการใส่สีแดงเข้ามานี่ตรงขอบนี้ด้วยครับเป็นสีแดงเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เป็นแดงทั้งเส้นนะครับผมเพราะเดี๋ยวจะไปซ้ำกับอีกค่ายหนึ่งแล้วกันนี่ก็เป็นแดงขอบๆแบบนี้ถือว่าให้มากำลังดีไม่ได้ดูแบบเด่นมากเกินไป ส่วนเรื่องของการตกแต่งก็เป็นเบาะหนังกลับนะครับผมเบาะหนังเป็นแบบนัปป้าแล้วก็การตกแต่งแบบฮันนี่คอมเป็นลายรังผึ้งเล่นสีแดงต่างๆ พื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยลองนั่งดูเดี๋ยวแอดมินปรับเป็นแบบที่ขับปกตินะฮะ พื้นที่ headroom จริงๆก็เหลือประมาณ1กำปั้นนะครับผมแต่นี่คือเปิดซันรูฟก็ได้กว้างประมาณนี้เลยนี่ เนี่ยพื้นที่ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็น รถยนต์ที่ daily use ได้แล้วกันนะครับแต่ก็ได้ความแรงใส่เข้ามาจัดเต็มเหมือนกันนะฮะการตกแต่งต่างๆก็มีเขียน RS เข้ามาให้ตรงพวงมาลัยนะครับผมเป็นหนังกลับแล้วก็การตกแต่งลวดลายเป็นคาร์บอนแบบนี้เนี่ยอันนี้คือเป็นจุดที่แตกต่างกับตัว A5 ทั่วไปนะครับเป็นลายคาร์บอนด้านๆเอ้ยอันนี้สวย แล้วเขียน Quattro นะครับขับเคลื่อน4ล้อของทางค่าย ส่วนเรื่องปุ่มต่างๆอะไรนั้นก็มีความใกล้เคียงกันนะครับผม ในรุ่นนี้ยังคงไม่มีปุ่มเปิดปิดวาล์วท่อไอเสียอะไรเข้ามาให้นะครับผมมันยังไม่มีการตกแต่งอะไรพวกนั้นเข้ามา นี่ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนเรื่องของพวกฟีเจอร์เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของหน้าจอหน้าปัดต่างๆ ว่ามีความแตกต่างอะไรยังไงบ้าง ส่วนเครื่องเสียงตรงนี้เป็น Bang & Olufsen นะครับผม 19 ตัวเสียงจัดเต็มแน่นอนสำหรับทาง RS5 คันนี้ เป็นรถที่เน้นใช้งานทั่วไปได้นะครับผมหน้าปัด Full Digital หน้าปัดตรงกลางก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ มีการดูข้อมูลเฉพาะส่วนของ RS ได้ด้วยนะครับผม นี่เดี๋ยวให้กล้องแพนมาดูกัน ก็เนี่ยสามารถปรับเป็น RS Mode 1 2 ที่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับผม มีการปรับเสียง Engine Sound ได้ด้วยนะครับ แบบ Automatic หรือแบบเงียบต่างๆ ใส่เข้ามาให้จัดเต็มเลย แล้วก็หน้าจอนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ปกติเลยนะครับผมเนี่ยก็ถือว่าสามารถดูต่างๆ ได้ดู map ดูเพลงอะไรได้ทั้งหมดเลย ในส่วนของพวกตัวรถจริงๆอ่ะมันจะดูพวก RS Mode ได้นะครับผมถ้าเราเปลี่ยนเป็น Drive Select ที่มันเป็น Dynamic แบบนี้มันก็จะมีสามารถปรับเปลี่ยนหน้าปัดต่างๆ ให้มันเข้าเป็นส่วนของ RS ได้นะครับผมเนี่ยเป็นเข็มวัดรอบอะไรพวกนี้นะครับ ใส่เข้ามาเดี๋ยวเราจะมาดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งในอีกมุมมองหนึ่งน่าจะเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ดูวัดรอบต่างๆ ดู torque ดู power นะครับผมเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยโดยการกดปุ่ม RS Mode ตรงนี้ใส่เข้ามานะฮะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ใส่หน้าปัดต่างๆ นั้นเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนอะไรได้เยอะมากๆเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องเมื่อนั่งอยู่ข้างในรถกันนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวแอดมินจะลองสตาร์ทดูนะครับ นี่เฮ้ยเสียงเครื่องสมกับเป็น RS เลยนะ ซึ่งจริงๆนี้คือเปิดโหมด Dynamic อยู่นะครับผมนี่เสียงเครื่องก็จะเป็นแบบปรับเปลี่ยนได้ ตอนนี้ก็คือเป็นแบบดังสุดแล้วกันเนี่ยเวลาเร่งเสียงประมาณนี้ โอ้ยเสียงสะใจจริงๆครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่เสียงโอ้ยเสียงดังจริงๆนะฮะเมื่อเทียบกับตัวรถขนาดนี้ตัวเครื่องถือว่าเสียงสะใจเลยทีเดียวคนที่ชอบการขับขี่ชอบเสียงเครื่องที่มันเร่งแรงๆเงี้ยตัว RS5 น่าจะตอบโจทย์กันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่นั่งด้านหลังกันดีกว่าว่ามันพอนั่งได้ไหมเมื่อเทียบกับแอดมินที่สูง 180 แบบนี้นะครับนี่ครับก็มานั่งพื้นที่นั่งด้านหลังกันแล้ว จริงๆทาง RS5 หรือว่า A5 Coupe ถือว่าเป็นรถยนต์คูเป้ที่แอดมินน่ะนั่งข้างหลังได้นะครับผมในการเดินทาง ซึ่งเอาเมื่อเทียบกับพวก Mustang ต่างๆพวกนี้ข้างหลังนั่งไม่ได้เลย แต่ตัวนี้ถือว่ายังพอนั่งได้ครับเนี่ยสูง 180 หัวชนพอดีพอดีเหลือประมาณ 1 ฝ่ามือแบบนี้เนี่ยจะถือว่าถ้านั่งไปเที่ยวก็พอได้นะครับแอดมินวัยรุ่นอยู่ก็นั่งสบายๆแต่ผู้ใหญ่อาจจะลำบากนิดนึงมีที่วางแก้วมาให้ด้านซ้ายด้านขวา คนที่นั่งตรงนี้ครับมีที่วางของมาให้ตรงนี้นิดนึงนะฮะแต่ใจดีใส่แอร์หลังเข้ามาให้ด้วยนะครับผมรวมถึงที่วางแก้วน้ำนี่ก็ถือว่าข้างหลัง 4 ตำแหน่งเลยนะครับผมด้านข้างตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นจัดเต็มพอสมควร มีที่วางแขนอะไรมาให้ แล้วก็ตัวเบาะนี้จริงๆพับได้นะครับ เวลาขนของต่างๆ ก็ถือว่าเป็น รถยนต์สปอร์ต Daily Use ที่คนนั่งข้างหลังก็นั่งไปเที่ยวได้ละกัน ถือว่าตัวเดียวก็เอาอยู่สำหรับคนที่มีเด็กเล็ก หรือว่าวัยรุ่นต่างๆ ก็ข้างหลังไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับ การขึ้นลงอาจจะยากนิดนึงแล้วกันเพราะเป็นรถยนต์คูเป้ แต่ก็นั่งข้างหลังแบบนี้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ถ้ามาเทียบกับพวกสปอร์ตคูเป้ในหลาย ๆ ค่ายของพวกระดับ Mustang หรือว่าจะเป็นพวกซีรีส์4พวกนี้แล้วกัน เมื่อพูดถึงตระกูล RS แน่นอนว่าเราต้องขอดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับผม นี่ แน่นอนว่าเครื่องยนต์ของตัว RS5 ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องตัวเดียวกับตัว RS4 นะครับผม เครื่องยนต์ V6 นะครับ เขียน V6 ชัดเจน มีเขียน RS แล้วก็โลโก้4ห่วง แต่ไม่ใช่สีดำนะครับผม เป็นโลโก้ปกติ เครื่องยนต์นี้ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.9 ลิตรนะครับผม V6 พร้อมกับเทอร์โบด้วย พละกำลังแน่นอนว่า 450 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 แค่ 3.9 วินาทีเท่านั้น แล้วก็ความเร็ว top speed จริง ๆ มันจำกัดไว้ที่ 250 แต่ด้วยพละกำลังของเครื่องยนต์น่ะแอดมินว่ามันไปได้มากกว่านั้นเยอะมากเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวหนึ่งแล้วกันที่มีพละกำลังเยอะมากๆ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง คู่แข่งของมันจริงๆ ก็จะเป็นพวก MG C63 นะครับผม หรือว่าจะเป็น M4 ของทางค่าย BMW นะฮะ ก็ถือว่าตรงเนี้ยถ้าพูดเรื่องของตีนต้น0ถึง100 มันเอาชนะได้สบายๆ ขับเคลื่อนด้วยระบบ Quattro แล้วก็ช่วงล่างของ RS Sport ต่างๆ ทำให้มันแบบว่าตีนต้นมันจัดจ้านจริงๆนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยในการขับขี่รถยนต์สปอร์ตตีนต้นถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญแล้วกัน เพราะว่าตีนปลาย 250 มันก็เหลือๆแล้วแหละ ไม่ได้จำเป็นหรือว่าได้มีโอกาสใช้ขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่จัดเต็มพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราจะไปดูเสียงเครื่องไปฟังกันนะครับว่าเสียงของเจ้า RS5 เมื่อเร่งต่างๆ มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าทาง Audi ก็ค่อนข้างลุยตลาด RS แบบจัดเต็มจริงๆนะฮะ ต้องบอกเลยว่าใจกล้าแล้วก็อยากเอาใจช่วยแล้วกันอย่างที่บอกไปว่า มันเป็นตระกูลที่ค่อนข้างแรงแล้วก็มีกลุ่มตลาดที่เฉพาะ แต่ทาง Audi ก็พยายามเปิดตัวกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ 5 แล้วในประเทศไทยนะ ก็ภาพรวมถือว่าทำราคาได้ดีมากๆ 5.9 ล้านบาทแบบนี้ สเปคเครื่องยนต์แบบนี้สู้กับ C63 สู้กับ M4 ได้สบายๆ พร้อมกับมันใส่พวก Active Safety เข้ามาด้วยนะ ทั้ง Blind Spot ต่างๆ การเตือนเวลา Rear Cross Traffic Alert หรือว่าจะเป็น Pre-Safe ต่างๆ ดึงเข็มขัดเบรกอัตโนมัติบางส่วนใส่เข้ามาให้ด้วย แต่ยังคงไม่มีพวก Adaptive Cruise Control หรือว่าระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็น่าเสียดายว่า RS ตัวนี้ได้ตัดระบบไฟแอนิเมชันที่เป็นแบบไฟเรียงๆที่เราเห็นในต่างประเทศออกไปนะครับ เนื่องจากต้องการทำราคาให้มันจับต้องได้ง่าย แล้วก็ไม่เกิน 6 ล้าน ก็ถือว่าเมื่อเทียบกับราคาถือว่าได้เรื่องของสมรรถนะที่จัดเต็มสุดๆเลยนะครับในตระกูล RS แบบนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ และรุ่นนี้ก็บอกเลยว่าทั้งเรื่องของการขับขี่สมรรถนะไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับสำหรับทาง RS5 รุ่นนี้ และนะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับในการเปิดตัว Audi RS5 ในราคา 5.9 ล้านบาทแบบนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่ด้วย และครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณทาง Audi ประเทศไทยที่ได้เรียนเชิญ Techhangout AUTO มาร่วมงานแบบนี้นะครับผมวันนี้ Admin Nine ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ